สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูกองทัพอากาศของอินเดีย อย่างที่เราทราบว่าอินเดียจะซื้ออาวุธค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเครื่องบินแบบ su-30mki แล้วก็ dassault rafale และมีโครงการพัฒนาเองอีก โดยเฉพาะ su-30mki อินเดียมีโครงการจัดหามาเยอะมาก และ su-30mki บางส่วน อินเดียจะอัปเกรดไปให้มีสมรรถนะเทียบเท่ากับ su-35 ของรัสเซียด้วยหลังจากได้เครื่องบินมาแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คืออาวุธที่จะนำมาใช้กับเครื่องบิน อินเดียเป็นประเทศที่มีความสามารถในการผลิตจรวดกับขีปนาวุธที่ไม่ธรรมดา และแน่นอนขีปนาวุธของอินเดียก็ต้องมีความสามารถที่จะไปต่อกรกับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ของเพื่อนบ้านได้ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาอินเดียทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นรอง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ พอสมควรนะครับ จึงมีการพัฒนาขีปนาวุธของตัวเองขึ้นมา จุดประสงค์ก็คือเพิ่มความสามารถให้ตัวเองในการต่อกรกับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ หลังจากที่ทดสอบมานานนะครับ กองทัพอากาศของอินเดียก็เข้าประจำการขีปนาวุธแบบ ASTRA ซึ่งเป็นขีปนาวุธแบบ บี วี แรม หรือว่า Beyond Visual Range Air-to-Air Missile เพื่อนำมาติดตั้งกับ su-30mki เพื่อเพิ่มความสามารถในการรบทางอากาศของกองทัพ นอกจากนั้นอินเดียยังต้องการจัดหา Meteor จากยุโรปเพื่อนำมาติดตั้งให้กับ dassault rafale ของตัวเองด้วย หลายคนคงทราบว่า rafale ก็เป็นเครื่องบินที่ดีลำหนึ่ง แต่ว่ามีจุดที่ rafale ยังด้อยกว่าคนอื่นมากก็คือเรื่องอาวุธ rafale มีเพียงขีปนาวุธแบบไมก้า ซึ่งเป็นขีปนาวุธที่มีพิสัยการยิงไม่มากนักนะครับ ดังนั้นทั้งอินเดียและก็ฝรั่งเศสเนี่ยกำลังเจรจาเพื่อที่จะนำ Meteor ซึ่งเป็นขีปนาวุธแบบ บี วี แรม มาติดตั้งให้กับ dassault rafale ในอนาคตทีนี้มาดูขีปนาวุธแบบ ASTRA ของอินเดียนะครับ หลังจากที่อินเดียเสียเปรียบในการต่อสู้กับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ของเพื่อนบ้าน และแน่นอนว่าอินเดียเคยพ่ายมาแล้วนะครับ และขีปนาวุธที่อินเดียใช้ก็ไม่สามารถทำอะไร เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ได้ องค์กรวิจัยและก็พัฒนาของกระทรวงกลาโหม จึงได้พัฒนาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบ ASTRA ขึ้นมาเอาจริงๆนะครับ แอดมินออกเสียงภาษาอังกฤษว่า ASTRA แต่ถ้าออกเสียงแบบอินเดียก็ไม่แน่ใจว่าจะอ่านว่า ASTRA หรือเปล่า ใครรู้บอกแอดมินด้วยนะครับ ขีปนาวุธแบบ ASTRA ที่อินเดียพัฒนาขึ้นมาก็มีความน่าสนใจนะครับ ก็คือติดตั้งระบบป้องกันการแจมหรือว่า Electronic Counter Measure ถึงแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะรบกวนการนำวิถี แต่ว่า ASTRA เนี่ยก็ยังทำงานได้ตามปกติ ASTRA ก็ใช้เชื้อเพลิงแบบไร้ควัน ทำให้มีความเร็วค่อนข้างสูงนะครับ สามารถใช้ระดับความสูงได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร และอีกอย่างก็คือสามารถยิงออกไปก่อนแล้วค่อยล็อกเป้าทีหลัง หรือว่าล็อกเป้าก่อนแล้วยิงออกไปก็ได้นะครับ โดยโครงการพัฒนาขีปนาวุธแบบ ASTRA ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยงบประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านบาท ผ่านการพัฒนามาแล้วหลายครั้งนะครับ ปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนเสร็จสิ้นการทดสอบครั้งสุดท้ายในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบ และ ASTRA ที่เราพูดถึงก็คือ ASTRA เอ็ม เค วัน หรือว่า ASTRA Mark วัน และอินเดียก็ยังมีแผนพัฒนาต่อเป็น ASTRA เอ็ม เค ทู ซึ่งจะมีพิสัยการยิง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร เทียบเท่ากับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี รุ่นล่าสุด แล้วก็จะใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Ramjet ยังไม่พอนะครับ ยังจะมี ASTRA เอ็ม เค ทรี จะพัฒนาเครื่องยนต์ Ramjet เนี่ยให้มีพิสัยการยิงถึง สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร หรือว่าไปเทียบเท่ากับ Meteor เลยทีเดียว แน่นอนว่าประเทศที่ใช้ su-30 ก็มีโอกาสนำ ASTRA มาติดตั้งเหมือนกัน เราไปดูข้อมูลของ ASTRA เมื่อเทียบกับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันหน่อยนะครับ เพราะว่าประเทศไทยก็ใช้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ อยู่เหมือนกัน รุ่นเดียวกับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ของเพื่อนบ้านของอินเดียนั่นแหละครับ โดยไทยใช้เป็น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี ก่อนอื่นมาดูน้ำหนักก่อนเลยนะครับ ASTRA อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลกรัม ส่วน เอ ไอ เอ็ม อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลกรัม ความยาว ASTRA อยู่ที่ สามจุดห้าเจ็ด เมตร เอ ไอ เอ็ม อยู่ที่ สามจุดเจ็ด เมตร พิสัยการยิงครับ ASTRA อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ส่วน เอ ไอ เอ็ม อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร ความเร็ว ASTRA อยู่ที่ สี่จุดห้า มัคหรือว่า ห้าพันห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน เอ ไอ เอ็ม อยู่ที่ สี่ มัคหรือว่า สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนำวิถีด้วย Active Radar Homing ด้วยกันทั้งคู่นะครับ เรื่องการนำวิถีนี้ ASTRA ได้เปรียบ เพราะว่าใช้เรดาร์ผ่าน Data Link ส่วน เอ ไอ เอ็ม เนี่ยเป็นเรดาร์ในตัวของขีปนาวุธ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่านะครับ ก็เป็นเรื่องราวของอินเดียกับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่พัฒนาขึ้นมา ถ้าลองเอามาเทียบกับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ซี แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะดีกว่า แต่ก็แค่ หนึ่งสองศูนย์ ซี นะครับ ไม่ใช่ หนึ่งสองศูนย์ ดี แล้วอินเดียก็ยังจะเอา Meteor อีกค่อนข้างน่ากลัวมากสำหรับกองทัพอากาศของอินเดียนะครับ เพราะเคยแพ้มาแล้วเนี่ย ไม่ขอแพ้อีกบอกแล้วอย่าให้เอาจริง